อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาพบอีกเช่นเคยนะครับ ในคาบที่ สิบสอง แล้วนะครับ คุณลูกครับจำได้ไหมเอ่ยต่อจากคาบที่แล้วเรื่องของอ่าการอ่าน จากการใช้พจนานุกรมนะครับจำได้ใช่ไหมครับอ่าวันนี้คุณครูทบทวนให้นิดหน่อยนะครับพจนานุกรมนะครับเป็นหนังสือสลับค้นหาความหมายของคำและให้ความรู้เกี่ยวกับคำในภาษา เช่น การเขียนสะกดคำชนิดของคำการอ่านออกเสียงคำที่มาของคำความหมายของคำลักษณะของคำบอกคำที่มีความหมายเหมือนกันหรือตรงข้ามกัน บอกประวัติของคำชื่อต่างๆที่สำคัญนะครับคุณลูกลูกอ่าแล้วก็ ลูกจำได้ใช่ไหมการเรียงลำดับนะครับ ก็คือกอไก่ถึงรอเรือ ตัวรึรือและก็ลอลิง และก็ลึลือ และก็วอแหวนถึงฮอนงูก ส่วนการเรียงสระก็จากสระอะ แล้วก็ไปจบที่ อาไปจบที่สระไอไม้มาลายนั่นเองนะครับคุณลูกโอเคนะ ในหนังสือเรียนก็หน้า สามสิบสี่ และ สามสิบห้า นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำแบบฝึกกันต่อนะครับ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ โอเคนะครับ เรียงลำดับคำต่อไปนี้ตามพจนานุกรมแล้วเขียนคำอ่านและความหมายของคำลูกดูคำต่อไปนี้นะคำว่ามุสาเจรจาผะไทยขนอง วัตภัยลัทธิ จุติ อับราชัย อดิเรก ศาสตร์คันลองชไม้กุลสตรีนิมิตตักกไสคุณลูกว่าในคำเหล่านี้คำไหนน่าจะมาก่อนเพื่อน อันดับแรกเราต้องดูดูอักษรก่อนดูพยัญชนะก่อนอักษรก็คือพยัญชนะนะลูกนะดูพยัญชนะก่อน ถ้าพยัญชนะเหมือนกันทีนี้เรามาดูสระต่อนะครับอ่าโอเคนะอ่ะคำแรกลูกคิดว่าคำว่าอะไร คำว่าอะไรเอ่ย คำว่าอะไรนะ กุลสตรีถูกต้องครับเก่งมากเลยอ่ะเรามาเขียนเลยข้อที่หนึ่งนะครับคำว่ากุลสตรี อ่ากออุลอกุล ลออะละสวสะตอรออีตรี อ่าไม่มีสระเป็นสระซ่อนรูปนะลูกนะอ่ากุลสตรีอ่าคำอ่านก็ กุลขีดละ ขีด สัต สตรีหรือสตรีก็ได้นะลูกนะอ่ะคุณครูเอาสัตว์ดีกว่านะสตรีแล้วแต่ลูกนะ แต่คำควบกล้ำลูกก็ต้องตอรอด้วยนะ อย่าลืมนะครับคุณลูก ควบกล้ำอย่าลืมนะ ควบกล้ำก็ต้องก็ต้องตอรอนะครับ ทิ้งของเขาไม่ได้นะครับ สตรีก็ได้หรือสตรีก็ได้นะครับ แปลว่าอะไรลูก หญิงผู้มีตระกูลและมีความประพฤติดีอ่า แปลว่าหญิงนะครับ อ่าแปลว่าผู้หญิงเนาะ หญิงผู้มี ตระกูล ตระกูล และความประพฤติดี และความประพฤติดี ความประพฤติดี โอเคคุณลูกต่อไปข้อที่สองครับข้อที่สองรู้ว่าคำไหน อ่ากอไก่ผ่านไปแล้วคอควายลูกคอควายคอควายมีคันลองกับขนอง คันลองกับขนองคุณลูก คันกับ คะอะไรมาก่อน อ่ะคันลองมาก่อนนะลูกเพราะว่ารอหันนะอ่ามันเป็นรอหันนะลูกคันลองมาก่อน อ่าคันลอง คันลองแล้วก็ ขนองนะข้อที่สามขนอง อ่า อ่าคันลองก็ เขียนว่าคออะนอคันลอองอลองเหมือนเดิมลูกขนองก็คออะคะ ขีดนอองอนองโอเคนะครับคันลองแปลว่าทาง แนวทางก็ได้ อ่ะใส่คอมมานิดนึง แนวทางก็ได้แปลว่าแบบฉบับก็ได้ แบบฉบับก็ได้ โอเคนะขนองอ่ะลูกขนองแปลว่าอะไร แสดงอาการร่าเริง แสดงอาการร่าเริง อ่าแสดงอาการร่าเริง หรือว่าอาการคึกก็ได้ลูกคึกอ่าคึก อ่าม้าคึกม้าขนองม้าคึกอ่าหรือว่าลำพองก็ได้ลำพองก็ได้นะครับ อ่าหรือว่าพูดหรือทำเกินขอบเขตก็ได้ ขนองพูดหรือทำ เกินขอบเขต เกินขอบเขต โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ลูก ข้อที่สี่จอจานจอจานมีคำว่าอะไรมีคำว่าจุติเจรจาลูกว่าอะไรมาก่อนจุติเจรจา อะไรมาก่อนลูก อ่าจอจานจุกับเจ จุมาก่อนนะครับจุติอ่าจุติ แล้วก็ข้อที่ห้าเจรจา อ่ะจุติลูกจุติจุติอ่าจุติอ่าจุขีติ หรืออ่านว่าจุติก็ได้นะ แค่อ่านว่าจุติก็ได้นะไม่ผิดนะลูกนะจุติก็ได้จุติหรือว่าจุติก็ได้นะครับอ่า เจรจาหรือว่าเจรจาก็ได้เอาเอาเจรละกันนะเจรจา มันอ่านได้สองแบบนะครับ อ่าไม่ผิดนะได้สองแบบอ่าจุติแปลว่าอะไรเลยลูกจุติแปลว่าเคลื่อนอ่าเก่งมากแปลว่าเคลื่อน อ่าเคลื่อน เปลี่ยนสภาพจากกำเนิด หนึ่งไปเป็นอีกกำเนิดหนึ่งนะ เคลื่อนเปลี่ยนสภาพ เปลี่ยนสภาพ จาก กำเนิด สระอานะจากกำเนิด กำเนิดหนึ่ง ไปอีกกำเนิดหนึ่ง โอเคนะลายมือขวาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่รีบๆนะลูกนะต่อไปเจรจาหรือว่าเจรจานะครับแปลว่าพูดอ่าแปลว่าพูด แปลว่าอีกพูดจากัน พูดจากันแปลว่าอะไรอีกลูกพูดจากันเป็นทางการพูดจากันเป็นทางการ พูดจากันเป็นทางการ โอเคข้อที่หกลูก หลังจอจานต่อไปชอช้างนะครับอ่าชะไม้ ชะไม้นะครับชะไม้ อ่าชะชวชะมวายโยไมไมโทไมชะไม้ แปลว่าชายหางตา ชายหางตา ดูด้วยความสนใจ ดูด้วยความสนใจ โอเค หน้าต่อไปข้อที่เจ็ดครับคำที่เจ็ดคำว่าอะไรต่อลูกคำว่าตักกะไส อ่าตักกะไส ตักกะไส อ่ะ หลังหลังคำว่าตักกะไสก็ นิมิตนะครับนิมิตอ่านิมิต อ่ะกลัวทีละสองคำเลยนะอ่าตักกะไส หรือว่าตักใสอ่ะตักใส อ่าตักใสนะ ตักใสแปลว่า สิ้นชีวิต อ่าสิ้นชีวิต หรือว่าตายก็ได้ลูกแปลว่าตาย อ่านิมิตแปลว่านิมิตนออีนิ มออ๋อขีดลืมไปขีดโทษโทษนะโทษไม่ใช่นะมออีดอมิตอ่าแปลว่าแปลว่าอะไรแปลว่าสร้างนิมิตแปลว่าสร้าง หรือว่าแปลว่าแปลงก็ได้แปลว่าสร้างแปลว่าแปลงแปลว่าทำนิรมิตก็ได้ลูกนิรมิตอ่านิรมิต อ่านิมิตอีกอันหนึ่งมีสองแบบนะแบบว่าสร้างทำแปลงนินิรมิตแปลว่าเครื่องหมายก็ได้อ่าแปลว่าเครื่องหมาย เครื่องหมาย แปลว่าลาง แปลว่าเหตุ ออกไปได้เยอะเลยเนาะคำว่านิมิตนี่เขามูลอ่าเขามูลด้วย เยอะเลยนะลูกนะ เยอะมากเขามูลก็ได้ต่อไปคำที่เก้าคำว่าผะไทย อ่าผะไทย ผะไทย ผะไทยแปลว่าแผ่นดิน โอเคข้อที่สิบ มุสาลูกมุสา มุ เวลาเขียนคำอ่านลูกต้องมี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 อ่าต้องมีตัวขีดด้วยนะ อ่ามุสาแปลว่าเท็จ อ่าโกหก ปด โกหกก็ได้นะลูกนะมุสาโกหกสิบเอ็ด ลัทธิ อ่าลัทธิ รออดอลัทธออิทธิลัทธิลัทธิแปลว่าอะไร คติความเชื่อ คติความเชื่อถือ ความคิดเห็น ความคิดเห็น อืม นะครับ หรือว่าหลักการที่ผู้นิยมนับถือและปฏิบัติตามก็ได้อ่าหลักการ หลักการ ที่มี ผู้นิยม นับถือ ลัทธิ ปฏิบัติตาม ก็ได้นะครับ โอเคนะ ต่อไปสิบสอง สิบสองวัตภัย วัตภัย อ่าวาต ภัย อย่าลืมขีดด้วยนะวัตภัย วัตภัยวัตภัยแปลว่าภัยอันตราย ภัยอันตราย ที่เกิดจาก เกิดจากอะไรลูกเกิดจากพายุ อ่าวัตภัย มีวัตภัยมีอุทกภัยมีมมหับ มหาภัยเนาะ อ่าดินน้ำลมไฟอย่าลูกนะต่อไปสิบสามศาสตร์ อ่าศาสตร์ ศาสตร์แปลว่าอะไรลูกเทศกาลทำบุญ เทศกาลทำบุญอ่าถ้าเป็นของศาสนาพุทธก็ ศาสตร์เดือนสิบอ่าทำบุญเดือนสิบถ้าเป็นอิสลามเราก็ศาสตร์เดือนห้านะอิสลามก็ทำอยู่บุญเดือนห้านะครับแล้วก็ ศาสตร์อะไรอีกอะทำบุญ วันฮาริรายอศาสตร์วันฮาริรายอศาสตร์ฮาริรายอศาสตร์อีดิลฟิตรีอย่างเงี้ยนะครับได้หมดเทศกาลทำบุญ นะครับ ในวัน สิ้นเดือน วันสิ้นเดือน มีเดือนสิบเนาะเดือนสิบอิสลามเราก็เดือนห้าครูเคยทำอยู่ที่บ้านบ้านบ้านของพ่อแม่ครูพ่อพ่อของครูศาสตร์เดือนห้านะครับเคยทำอยู่นะ โอเค นะครับแล้วก็ ต่อไปเหลือสองคำคำว่าอดิเรกกับคำว่า อัปปราชัย รู้ว่าคำไหนมาก่อน อดิเรกมาก่อนนะลูกนะ อดิเรก แล้วก็อัปปราชัย อัปปราชัย อดิเรกก่อนนะ อดิเรก อันนี้ดอเด็กนะ แปลว่าพิเศษลูกอดิเรกแปลว่าพิเศษงานอดิเรกงานพิเศษ อ่าทำอะไรบ้างลูกงานพิเศษดูหนังฟังเพลง